ก่อนเพราะคุณแม่มือใหม่ให้ดูก่อนเพราะว่ายังไม่ดู
อ๋อ
จะสระผม
ค่ะ
เขาให้สระผมก่อนนะไม่ใช่ว่าอาบทั้งอาบทั้งสระ
อื
พร้อมกัน
ม
ห่อตัวแล้วก็สระผมเนาะคุณแม่
ค่ะ อืมเย็นไหมลูก
ไม่ร้องเลย
อืม
ชอบ
เย็น
เด็กชอบ
น้ำต้องเป็นน้ำธรรมดาใช่ไหมครับ
น้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่น
จับดูเลยเนี่ยว่าน้ำมัน
อ๋ออุ่นประมาณนี้นะคะ
จ้า
อืม เอาฟองน้ำชุบลูบหัวแล้วก็ใช้แชมพู
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขานอนเฉยๆนอนกินนมอะไรเขาไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ลองกดดู เอามืออะอย่างเงี้ย กดไว้
อ๋อกดหูแล้วนะคะ
อ่า โอ้ยแหละ
ว้าย
อืม
แวะนมใช่ไหมครับ
แต่ถ่ายเปลี่ยนสีแล้วนะ
อ๋อ
อืม
เมื่อคืนกินนมแม่
ถ่ายเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองคุณพ่อมาดูอยู่ สีเหลืองเรียบร้อยวันนี้เขาเจาะเลือด
อืม
ผมเยอะ
อืมผมเยอะ
คุณแม่ต้อง เขาเป็นคนที่เลอยากนะ
อืมเขาเลอะยากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คุณแม่ต้องอุ้มนานหน่อย
ต้องอุ้มนานหน่อยใช่ไหม
เลยยากมาก
แล้วเราเวลากินนมเสร็จจะรู้ได้ไงว่าเขาแบบอิ่มไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะหยุดเอง
อ๋อ
รีบสระ นิดนึง แล้วก็เอามาเช็ดให้แห้งนะไม่ต้องรีบถ้างั้นน้องจะเป็น
อืม
อืมน้ำ ไม่เย็นมาก
น้ำอุ่น
อืม
อืมชื่นใจไหมลูก อืมไม่ร้องเลย
ไม่ร้องชอบน้ำ
อืม คือมันร้องเพราะขี้ไม่ออกเลยว่ะ
ไข่เยอะแน่เลย
ที่หัวใช่ไหม
เดี๋ยวสระอีกรอบ เมื่อวานสระยังไงเนี่ย
เข้าใจนะ
ชอบกินของหวานเหรอคุณแม่หรือไง
ใช่ใช่ชอบกิน
ถ้าของหวาน
จะเป็นไข่อะคะ
ใช่ไข่เยอะ
เยอะใช่ไหม
ไข่เยอะ เยอะมาก ยิ่งตามตัวนะคลอดมาวันแรกโอ้โหอาบน้ำนี่ต้องเอาออยเช็ดช่วย
อืม
ถ้างั้นไม่ออกไข่เยอะ โอ้โหผมยังไง
เวลาหวีผมก็ต้องเสยขึ้นใช่ไหม
ไม่อันนี้หนูเอา
หรือยังเอาไข่ออกอ๋อ
ไข่ออกเฉยๆก็หวีธรรมดานี่แหละ หนูเอาไข่ออกเฉยๆหวีดูเฉยๆว่าไข่อยู่ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
อืม
โอ้ ไข่เยอะจัง อ่ะเช็ดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสระอีกรอบเนาะ โอเค เออชอบน้ำ ก็ไม่บอก
ฮัลโหล
ชอบน้ำก็ไม่บอก
อ่าครับ อยู่โรงพยาบาลครับหน่อย
ไข่เยอะ สระยังไง
ห้องพิเศษนะครับ อืม นอกสองคนนะครับอร่อย ฮะ
อ่าอ่ะ
เปล่าอ๋อเยอะครับแล้วแต่เลยครับเป็นห้องส่วนตัวเลยครับ อยู่คนเดียวครับ ฮะอะไรอะไร
อืม
อ๋อ
ชอบ
มีอร่อย
ชอบอาบน้ำ
แต่ อ๋อว่ามีเราไอ้แต่หน่อยมาลงนี่ก็ได้ต้องลงวังน้อยนะเออหน่อยจะมา อ่า
ชอบอาบน้ำอุ้มมือเดียวเป็นไหมคุณแม่
โอ้มาไกลครับ 15 โลจากที่ผมอยู่นะครับ
เรื่องเดียว
ใกล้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 ๆนะ
อุ้มมือเดียวเป็นไหม
ยังไงคะ
อุ้มอย่างเงี้ยอุ้มแบบหนูอะ
อ๋อ
ได้อยู่เนาะ
เออครับ
เอาข้างๆใช่ไหมเข้าข้างแล้วก็จับ
ใช่ ใช่ใช่
ว่าไกลครับ
หรือคุณแม่จะ
จากวังน้อยที่ว่าที่จะเกิดลงวังน้อยนะ
เห็นเขาอาบตรงขาไหม
15โลนะ
ยังไม่เคยอะค่ะ
<laughs> อันนั้นเป็นแบบเขาอาบอยู่บ้านมากกว่า
อ๋อ อ๋อแต่หน่อยจะมาใช่ไหมครับ
ระวังขาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
เออเอาระหว่างขาถ้าเขายังไม่เป็นถ้าเด็กตัวโตหน่อย
อ๋อมาวันไหนวันนี้เลยวันไหนครับ ฮะ อยู่คนเดียว อ๋อเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันเสาร์พ่อมาอร่อยแต่มา หรือว่ามาพ่อก็ได้ยังไงก็ได้อร่อย
โอ้ไม่เอาลูกไม่เอา
เออ
อ่าอ่าครับ
อืมไม่เอาลูก
อ่ะจ้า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 
อ่าครับ
อ่ะคนเก่งจะได้สวยๆนี่เสียงอะไร
ได้ได้อยู่ครับไม่มีปัญหาได้อยู่ อ่า อ่าครับ
เสียงอะไรนะ
โอ้
ครับครับ
เสียงอะไรนะ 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 เสียงอะไ
อื
อ
ม
ร
ืม
อืม
เด็กอะไรชอบน้ำ
อืม
บางคนไม่ชอบร้องไห้
ร้องเหรอคะ
ผู้ชายแต่เด็กผู้หญิงชอบอาบน้ำ ไข่เยอะ เอาออกเดี๋ยว กลับบ้านไปเดี๋ยวคุณแม่เอาออกไม่ได้ แต่ปกติถ้าไม่มีไข่รีบอาบ รีบสระเนาะรีบสระรีบเช็ดนะน้องเป็นหวัด
อืม
จ้า ห้ามอาบน้ำสระผมพร้อมกันเดี๋ยวเป็นหวัด
อืม
ต้องห่อตัวให้อุ่นให้ความอบอุ่นของเขาใช่เช็ดผมให้แห้งไม่ต้องรีบแห้งเสร็จแล้วค่อย
ขอตัวสระผมก่อน
เอาน้องลงอาบน้ำเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาอาบน้ำเด็กน้อยอยู่แค่นี้ก่อน โอ้ยหน้าฟินเลย
อืม
แหม ตอนแรกร้อง หน้าฟินเลยนะคราวนี้ นี่ไงไข่ก็หมดแล้วเห็นไหม
อืม
ถ้าไข่ไม่หมดนี่น่ารักเลย อาบน้ำยังไงวันเนี้ย
อืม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  ไม่เอาลูกไม่เอา
คุณพ่อได้มาดูเขาอาบน้ำเปล่าเมื่อวาน
ดูอยู่ครับ
อืมอืมอืม
ต้องคุยกันหน่อยละ อาบน้ำยังไงวะเนี่ย
เป็นขาวๆครับเหมือนรังแคเลยหัวใช่ไหม
ใช่มีหมดแล้ว อันนี้จะเป็นสำลี หนูจะใช้ของน้องที่เบิกให้เลยหนูจะไม่ใช้ของพวกหนู
อืม
เพราะ ของพวกหนู ไม่รู้ว่าเวรต่อไปเช็คว่าเอกไปวันไหนหรือเปล่าส่วนของน้องคือเบิกมาเลยหนูจะใช้ของตัวหนูนะหนูจะใช้ของน้องเลยแอลกอฮอล์เปิดใหม่ของน้อง
อืม อืม
ใช้ส่วนตัวของน้องอ่ะอันนี้ ทุกครั้งที่คุณแม่อาบน้ำคุณแม่ต้องเปิดเปลือกตาให้น้อง
อืม
เช็ดจากหัวตามาหางตาเดี๋ยวอาบก่อน
ค่ะ
สอนอีกรอบ ส่วนแอลกอฮอล์เช็ดสะดือเดี๋ยวสะดือก็หลุดแล้ว เดี๋ยววันกลับก็แกะอันที่เขาหนีบออกให้ ผมหนูเยอะมากเลยลูก จะบอกให้ หนูเป็นคนผมเยอะมากเลยสวยมากเลย คนเก่งของแม่ ผมเขา
ผมดก
อยากได้จังผมแบบเนี้ย โหยหน้าดูหน้าเขาสิ
ฟินมาก
ฟินมากเลย
ไม่ร้องเลย
แม่นาง ใครร้องเมื่อคืนน่ะตอนนี้ไม่เห็นร้องเลยเนี่ย
สงสัยเมื่อคืนจะท้องอืด
ฮะ เด็กอะ ที่ร้องบ่อยๆหิวท้องอืด
อืม
เขาเป็นคนเลอยาก
เอาใจไม่ถูก
ไม่ หนูเพิ่งได้จับเลยไงเลยเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนเลยยาก
อ๋อ
ถ้าเด็กอะจับ กินเสร็จจับนั่นปุ๊บเลอเลยเด็ก
ปกติแล้ว
อันนี้ต้องอุ้มนานหน่อยเขาเป็นคนเลยยากต้องให้ได้ยินเสียงเลอนะถ้างั้นเดี๋ยวท้องอืด ใช่ ไม่นางหลับแล้ว
นี่เขาหลับแล้วเขาก็แบบยังดูด นมอยู่ก็เลยไม่รู้
มันเป็นปฏิกิริยาของเขา
อิ่มไม่อิ่ม พอเอาออกก็ร้อง
เด็กบางคนนี่ เหมือนหิวอยู่ตลอดเวลา โอ้ยแม่นางฟินมากหลับ อะไรจะขนาดนั้น ทำยังไงก็ไม่ตื่นไม่ร้องค่ะเนี่ย เป็นคนดีมากเลย โอ้ตอนเช้าเป็นคนดีมากเลยนะลูกเนาะ โอ้ยไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
อืม
ปึ๊บเสร็จแล้วแห้งแล้ว แล้วก็มาแกะผ้ากัน ถ่ายเป็นสีเหลืองแล้วดีมากจะได้ไม่ หนูจะไม่ถอดถุงมือนะ
ค่ะ เล็บยาว
ยาวมาก
ปึ๊บเพราะว่าอันนี้กลัวเปียกเลยคุณแม่ก็จับอย่างเงี้ย
อ๋อเอามืออย่างเงี้ยเหรอคะ
จับเป็นไหม ใช่
ว้าย เอาคาบไว้ตรงจักแร้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ก็ไม่ต้องอาบน้ำนะรีบอาบ ถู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 
อืม
แล้วอย่างนี้ต้องระวังสะดือป่ะครับ
อะไรนะคะ
สะดือนะครับ
เดี๋ยวเช็ดรอบหลัง
อ๋อ
ต้องน้ำจากโดนมาหรือโดนได้หน่อยนะ
โดนได้โดนได้
มันได้ใช่ไหม
โดนได้ค่ะไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ผูกผ้าเหมือนรัฐบาล
อ๋อ
เรา หนีบชิด
อืมอืม
อ๋อถ้าเกิดระบาดมันผูกผ้ามันเป็นชื้นใช่ไหม
ใช่ใช่ผูกผ้าถ้าเป็นผูกผ้าโดนน้ำไม่ได้เขาเช็ดตัว วาย วายวาย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะจ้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 ะ
อืม
คนเก่งคนเก่ง
อืม
ไม่ได้ว่าเลย ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้สกปรกเหมือนเรา
อืม
ผู้ใหญ่เนาะ